สบายดี
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Fa Love Travel วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหน แต่จะมาอาสาพาเพื่อนจากสปป.ลาวเที่ยวหนึ่งคืน รู้ไหมคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เยาวชน
yaowarat
เยาวชนคนเด็กมือเนี่ย
ไปกันเลย วันนี้ไม่มีอะไรนอกจากจะพากิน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  และก็กินไป
ไป
กินหมดเหรอ
ลุง
แช
ตุ้งแช่ตุ้งแช
เคยเห็นที่นี่ไหม
่
นี่คนเห็น
เถื่อทำอิฐ <laughs> เบิ่งมาแต่ติ๊กต็อก
ว่าเห็นอยู่ใส่เห็นอยู่ใส่
เบิร์มาจาก
ฮอน
อยู่นี่ค่ะ ไม่พี่ขอนั่งเลยได้ไหมอะ
แม่นางงามซานี่
ได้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 
วันนี้มาเจอคนดังนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดังแค่ไหนไม่รู้แต่ฉันเสียงดังแน่นอน ลุยค่ะ วันนี้ได้ลุยหอยเต็มที่ค่ะ Enjoy ครับ
เต้นด้วยอ้าวโย่โย่
เสื้อเสื้อ ปวดหลังแล้วค่ะเลย
อย่างอันนี้นะ ภาษาเฮทาเลียด้วยซะ
หอยเขากินเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
ของเราได้เนี่ย
อะไรครับ
ของเราอะไรนะเจ็ด
ครับ
อันนี้เหรอจัดไปต้องมา
เริ่ม
เอา
ฮะ เอาเลยป่ะ โอเค เอาตัวนี้อ่ะ อุ้ย ไข่หกคนว่า
อย่าเลียอย่าเลียเราเป็นผู้หญิง
เอาละ <laughs>
ไว้ตัวไว้ตัวนิดนึง
เขาเรียกหอยกิน
เอาเหรอ โอ้โอ้ใจเย็นเป็นไงเป็นไง
โทษโทษโทษ
ได้ไหมกินก่อนแล้วค่อยพูดว่า
แซ่บ
แซ่บ และนี่นะเขาใส่หอยไอ้ใส่ไข่
ใจเย็นนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ใส่ไข่
ทองคำเปลวแล้วก็ไข่ข้างใน
รักทุกคนครับรักทุกคนค่ะ
มะนาวแล้วก็หอย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
แล้วก็อะไรต่อแล้วก็อะไรต่อครับ
แล้วก็ยังต่อ เอาหมดเลยเธอเอาหมดเลย
อะไรนะ
บอกว่า
แซ่บ
อร่อยมาก พอแล้วจบ
โอเค
เจอตัวตึงเจอตัวตึง
เยาวราชครับ
ใช่เต้น เอาใกล้ๆ อันนี้มาฟ้า ฟ้าเอาไหมคะ ฟ้ามาไหมคะ
แล้วก็มาต่อกันที่ นายเล็กอ้วนก๋วยจั๊บนะคะ ใช่ผัดไทยซาบะราเมเจอร์ เอ้ยนี่ไงพริก
ไปดูนี่จิ้ม
ไม่มีไม่มี
อ้าวกินแบบนี้เปล่า
เป็นไง นี่ไส้กรอกอีสาน อันนี้ก๋วยจั๊บ ชิม เดี๋ยวขอปรุงก่อน
ลุย
อันนี้มันก๋วยจั๊บ อันนี้นางฟ้า recommend แนะนำเพิ่นว่าแซ่บอยู่ลองซิมเบิ่งดูแซ่บบ่ บ่แซ่บเบิ่ง <laughs> อืม อืม
ร้อน
ที่ไหนคะ ลวกปากเลยเธอ
นี่ ก๋วยจั๊บ yaowarat ลองซีมเบิง
นี่
คำใหญ่ๆนะครับไป ฮ้อนบ่ ครับครับ
อร่อยหรือร้อน
ทั้งคู่ครับ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
เฮ้ยฉันจอดรถไปตรงไหนวะแก ฉันไม่ถ่ายรูปไปวะ วงเวียนเนาะวงเวียน เออ นี่แหละปลาหมึกนี่แหละ คนน้อยจัง สั่งได้เลยจ้ะพี่ซอง หมึกสายนะหมึกสายสองไม้ สองไม้เดี๋ยวไอ้นี่
หนวดนะคะพี่
หนวด
สองไม้
อ้าวหมึกสาย
หนวดจะเป็นแบบนี้นะคะพี่
อ่ะฮะจ้ะเอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ นี่ค่ะพี่
เนี่ยเหมือนกัน
ใช่จ้ะ
จะเป็นแบบนี้จ้ะนั่นแหละเขาเรียกอย่างนี้นะ
เหมือนกัน
สองไม้นะคะ
อ่ะ มา
มา
โน่
นี่กินปลาหมึกไปเลย ปอนปอนปอน อนุสา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา มามามาปอนเอื้อยแด่มาสิ
ไปกินก่อนเลยชิมชิม
ปอนเอื้อยแด่มาสิปอนเอื้อยแด่ไป
บอ
อ้าว
ไป
กินผักได้ไหม โอ้โห
ลองเกี่ยวด้วยผักอ่ะ
นี่นี่นี่ใกล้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 
ได้ปะได้ปะได้
อร่อยไหม อร่อยปะเป็นไง ของดังของดัง
มัน กินแล้วมันหนึบๆบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรอร่อย
อืม อืม อืม
แซ่บปะ
อืม
เหนียว
แจ่ว แจ่วเผ็ดแล้วก็ส้ม
เนี่ย
แซ่บ เข้ากัน
เหนียว
ลุย
เหนียวหนึบหนับ อืม อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด
หมึกย่างเยาวราช อร่อย แซ่บ
เผ็ดมาก
เผ็ดยังแซ่บ
หมดนะคะจานนี้ ไปเอาเราไปขอเขาทิ้ง ไปต่อ เมื่อกี้เรากินอีกร้านหนึ่ง
แต่พอมาเจอฮานี่
โอ้โห
อลังการงานสร้างก่อนอีกป้า หมักเพชร โอ้ตาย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 
อะไรจ้าเพศฐานะได้นะคะ
ยูย่านติ
เดี๋ยวจะมีหมักม่วงอยากกินหมักม่วง
มีอันนี้มะม่วงอีกแล้ว
ม่วงตอนหามา
เมียนมาก็มะม่วง
มีอยู่นะ
ไปไหนก็กินแต่มะม่วงอยู่เลย
ตอนทางกลับรถมีอยู่
เดี๋ยวก่อนพักเอาเก็บท้องไว้เดี๋ยวต้องกินอีกยังไม่หมด
นิดนึง
ม่วงอีกแล้วมะม่วงอีกอะ
พอหายง่วง
ฉัน มีเมนูหนึ่งที่ชอบกินมาก
อะไร
บัวลอยน้ำบัวลอยงาดำน้ำขิงเอามาถ้วยหนึ่ง
อันนี้มันเป็นอย่างมันเป็นหวานว่ะของหวานไหม
จ้ะ ก็จะสั่งให้เธอกินของชอบฉัน
อะไรเขาเรียกคาราบาวไหม
บัวมะเมียน
บัวลอยนะ
บัวลอยมันมาบัวลอย
บัวลอยบัวลอย
เอาบัวลอยเลย
อ๋อคาราบาว
ทอดวะ
โอ้ยน้องเล่นมุกเราไม่ทันว่ะ
อันนี้นะบัวลอย
เออ
แต่อันนี้คิดว่าบัวพ่นน้ำอะไร
เป็นไง
บัวพ่นน้ำ
ร้อน
เอาว่าเธอไม่เป่าเลยว่ะ
อันนี้คือของโปรดเราเลยนะ
เธอไม่เป่าเลยว่ะเธอ
เป่าก่อนเป่าก่อน
มันฮ้อนไปปะ มันฮ้อนไปไหมเธอ
นะ
ร้านนี้
กิน เผ็ดๆมาแล้วมาเจอในห้อน
<laughs> ไม่ร้อนด้วยเผ็ดด้วย <laughs> มาแล้วตัวตึงมาเยาวราชไปแล้ว
รถตึงเยาวราชเลย
ฉันชอบเพลงนี้
เดี๋ยวคิวร้านขนมปังค่ะ
เบรกดาวเรื่องเวลา
ได้มาแล้ว
ข้าวโอ๊ตครับ ข้าวโอ๊ตครับข้าวโอ๊ต
นี่ขนมปังร้านดังเดี๋ยวเราไปจากตรงนี้ดีกว่าไป เดี๋ยวเราค่อยชิมกัน
เซลฟี่ไหม ว่าใส่บางหูสลามเป็นอะไร
เป็นแบบนี้แหละ
ดูก่อนดูก่อนอ้าว
เอาตักใหม่
อันนี้ไม่อย่างนี้ใส่อย่างไรนี่เอาใส่เลยบอก
เอา
อุ้ยโคตรร้อนๆเลย
แล้วก็ขนมปังนะคะกินคู่กัน
เอาที่ท้ายให้
เอาชิม อันนี้คือหูฉลาม ร้านอะไรไม่รู้ มันคือหูฉลาม มันคือหูฉลาม
นะคะ ตักมันหูสลามนะจ๊ะ
ชาครั้งแรกไหม
เพื่อทำอิฐ และกับบ่เคยมาเยาวราชหากมาครั้งแรก
อ่ะคุ้มอ่ะอันนี้หามสลูป่ะ หามสลู
เออ หมูปลาดุก
ตักให้พี่สาวก่อน
Lady first
มีจาก
<laughs>
lady นี่ มีจาก lady นี่ lady คนนี้หรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้า
จะกินขนมปัง
เราค่อยกิน กินนี้ก่อน
ไม่เอากินบ่อยแล้วอ่ะ
อ่ะลองชิมมาดู หามสลู มันเป็นอารมณ์คืออันนั้นบอก
อ่ะ
หูฉลามเยาวราชด้วยอุ้ย
ไอ้ตกเลย
ซาเก็บมันกินไหมซา
เอาอีกแล้ว หลายๆคลิปเราจะเห็นชา ร้อนนะคะปากจูตลอดไม่ได้เลยนะร้อน อร่อยใช่ไหมชา
ครับ
<laughs> แซ่บ
ต้องสายยาชาดำ มันบ่มีเครื่องปรุงอ่ะ บ่ใส่หยัง
มี
มาจับติดปรุงแล้วปรุงว่าเป็นแล้วไม่เคยกิน
<laughs> ปรุงได้
มาแล้วป่ะ
อะไรแล้ว
นี่ หามสลูหมู เออ
หูฉลาม
หามสลู
หูฉลามนางพูดขามฉลู
บ่แมน หมามสลูหมูสลามโอเค อืม
เป็นไง ได้ร้อ้นทุกคลิปจะเห็นทุกคนนะคะทำปากจูหมดไม่ใช่อะไรนะร้อน
ได อืม
ส่วนเรามาขนมปัง วันนี้เราจะขอผ่านหูฉลามไปก่อน
อืม กลิ่นมันคืออันนั้นเนาะ มันคืออย่างก่อน กระเพาะปลานะ เนื้อมันน่ะนะเนื้อมันคือกระเพาะปลา
มันเป็นน้ำกระเพาะปลาแล้วหูมันอยู่เนี่ยหูจะ
อันนี้หูน่ะ
นี่ไงที่กินอยู่กรุบๆเมื่อกี้
อันนี้น่ะหู
ไม่ใช่
อ๋ออันเนี้ยหู
<laughs>
แต่มันคือแบบคือเหมือนกระเพาะปลาเลย
เนี่ย
อันนั้นน่ะหู
คือแมงกะพรุน
คือแม่งขมุน
อันนี้ไม่อย่างปลาหมึก
อร่อยเว้ยเนี่ยเต็มปากเต็มคำ
น้ำมะเขือเทศใส่ลงสั่ง ไม่มาใส่บ้างนี่อย่างเผ็ด
อ๋อ
เฮ้ย เธอถ่ายกี่อันแล้วน่ะเธอ
เดี๋ยวไปต่อ
ถ่ายทุกอันแล้วเหรอ
เดี๋ยวเสร็จจากเนี่ยว่าจะพาพวกเพื่อนๆนะนั่งรถตุกๆไปต่อที่ถนนข้าวสาร ไม่รู้ทำอะไรแต่รับรองว่า <laughs> ดื่ม เอาขึ้นเลยพอแล้ว
ห่างตะวัน มองเห็นกันทุกชาตินี้ เป็นทางตะวันที่มีรักแท้อันยิ่งใหญ่แม้ฟ้าดินอาจชวนสายลมโค่นล้มวันหนึ่ง
มาจ้า
กลายเป็นทานตะวันสิ้นแรงกำลังจากนั้นไป อาจนั้นตาจากนี้ เจอกัน ไป
ครั้งแรกในชีวิต นี่คือตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ต้องมาต้องมา จี๊ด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  จะได้สะใจ
เออเอาเร็วๆอย่าเป้าเป้า
เออเฝ้าเนาะบ่ยานบ่ยาน
ขายฝรั่ง
เอาไว้ไว้ ยานบ่ยานยานไปกินบ่ทันหมู่ โอ้จ้า
คำพูด
จ้าจ้า ขายขาย โอ้แบงค์ไงคะสาว สาวแบงค์ไงไม่ตัด
ค่ะและตอนนี้นะคะอยู่กันที่ถนนข้าวสารเรามาต่อกันที่ไหนพูดบ่ดิ
ถนนอะอยู่ใส่ๆ
ยี่
เนี่ยเออ
สิ จะกลับกล้องไปไหน
อันนี้ ถนนเข้ายังบ่ทันหนึ่ง
ข้าวสารโอ้โหเล่นมุกอีกแล้วเพื่อนเล่นมุกบ่อยมาก
น่าเล่นไหมเธอ
โอ้ร้านทำผมใหญ่เหมือนกันนะ สามสาม อะไร ฮะ ข้าวสารก็ไม่เคยเงียบ เมื่อกี้คิดว่า yaowarat จะเงียบแล้ว ก็ไม่เงียบ ข้าวสารก็ไม่เงียบ มันมีซอยเล็กซอยน้อยด้วย เดี๋ยวเราพาเดิน ฮัลโหล yaowarat รู้ไม่ได้ที่ไหน
ข้าวยังไม่ได้นึ่ง
ข้าวสาร